ท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ วันนี้โชคดีนะคะ มาพูดคุยกันว่าด้วยเรื่องของคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมนะคะ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นพุทโธน้อยเนาะ
พิมพ์เล็ก
รุ่น พิมพ์เล็กใช่ไหมเออ
นี่ อืมพิมพ์เนี้ย
อ๋อพิมพ์นี้
ใช่
อ่าอันนี้ของใครคะ
ไม่รู้อยู่ในกลุ่ม
อืม อันนี้จะเป็นพระคุณแม่บุญเรืองนะคะ เลี่ยมเงินนะคะเนาะ จ้า อันนี้นะคะ เพิ่งได้มาค่ะ วันนี้ได้อธิษฐานกับคุณแม่ก็เลยโชคดี วันนี้เดี๋ยวกลับไปก็ คงจะเฮงๆปังๆเนาะ จะมีแต่สิ่งดีๆงามๆเข้ามามากมายนะคะ สาธุอาราธนาคุณแม่ค่ะ อันนี้เป็น พระคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมสร้างพศสองพันสี่ร้อย
สี่สองสี่เก้าสี่
อ่าสองสี่เก้าสี่นะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะคะ จากวันนั้นมานี้กี่กี่ปีฮะ
โอ้
ถึง เจ็ดสิบไหมหกสิบไหม
อืม
ประมาณ
ประมาณนั้นแหละ
ห้าหกสิบเจ็ดสิบปีนะคะ
สิบปี
ประมาณนั้นนะคะ
สองสี่เก้าสี่
อืม
สองห้าหกหก ลบ เลข
นี่นะคะ วันนี้โชคดีนะคะ ได้คุณแม่บุญเรืองมาครอบครองนะคะ โอเค